พี่แพรรี่ถามเรื่องแก้บนค่ะถ้าเราบนไว้เราต้องไปแก้ไหมถ้าเรื่องที่ขอเป็นจริง เอาถ้าไม่แก้ก็คุณก็ตบัดสัตย์สิคะ ถ้าคุณจะไม่แก้คุณต้องไม่บนตั้งแต่แรกถ้าคุณบนตั้งแต่แรกแสดงว่าคุณเชื่อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณก็ต้องไปแก้บนเพราะคุณไปขอเขาไว้ ถึงดิฉันจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องการบนบานนะคะแต่ว่าดิฉันไม่แนะนำให้ใครเป็นคนตบัดสัตย์ ไม่ว่าจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนด้วยกันหรืออะไรก็ตามถ้าเราไปให้คำมั่นสัญญาอะไรกับใครไว้อะ มันเป็นคุณธรรมพื้นฐานนะคะคือเราต้องทำตามคำมั่นสัญญา เอาถ้าไม่อยากทำไปบนทำไมคำถามคือถ้าเราไม่ อยากแก้บนอ่ะ เราไม่อยากเรารู้สึกว่ามันเป็นการฟุ่มเฟือย สิ่งเดียวที่เราทำได้คือไม่ต้องไปบนตั้งแต่แรกค่ะทำอะไรด้วยตัวเราเองซึ่งมันได้อยู่แล้ว ลองดูสิอ่ะลองทำอะไรด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งแบบว่าไม่ต้องขอไม่ต้องบนอ่ะแล้วให้เวลามันสำเร็จแล้วเราภาคภูมิใจ เหมือนดิฉันน่ะดิฉันก็จะมี mindset ว่ามูที่ดีที่สุดคือมูตัวเอง <laughs> มูที่ดีที่สุดคือมูตัวเอง เอาก็ไม่ได้ขออะไรใช้แรงกายตัวเองทำนู่นทำนี่ใช้สติปัญญาตัวเองเวลาสำเร็จจะต้องแก้บนกับใครก็แก้บนกับตัวเอง ตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองให้รางวัลตัวเองของขวัญตัวเอง อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากให้อะไรกับตัวเองก็ให้ แต่ให้หลังจากที่เราทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองได้สำเร็จแล้ว ขายของทำงานได้เงินได้ทองนะคะที่ฉันเห็นหลายคนที่ว่าแบบ เคยไปบนไว้แล้วก็ เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อยากไปแก้หรือว่าสิ่งที่ได้มามันจะมีบางเคสที่แบบได้มาแบบครึ่งครึ่งกลางๆแล้วรู้สึกว่าได้ไม่เยอะ แต่ไปบนไว้แล้วก็แบบไม่อยากแก้เพราะว่ารู้สึกว่า ฉันไม่อยากให้อ่ะฉันเสียดายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะไม่แนะนำให้ใครทำแบบนี้ถ้าคุณเชื่อเรื่องบนคุณก็ต้องเชื่อเรื่องการแก้บน เข้าใจ ก็ไปแก้ซะค่ะมันจะได้จบมันจะได้ไม่รู้สึกติดค้าง ถ้าคุณไม่แก้มันก็ยิ่งหนักเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะไปประมวลความคิดตัวเองว่าเนี่ย ที่ทำอะไรติดขัดโน่นนี่นั่นเกิดสิ่งที่ไม่ดีอ๋อเป็นเพราะว่าฉันยังไม่ได้แก้บนเขามาทวงเอาหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะคิดอย่างนี้แล้วนะ เขามาทวงเอาเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรไง บนแล้วไม่แก้อย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทวงเอา ก็ถ้าไม่อยากแก้ก็ไม่ต้องไปบนนะคะตั้งแต่แรกจบแต่ถ้าบนแล้วหน้าที่ก็คือต้องไปแก้ค่ะถ้าได้แล้วต้องไปแก้ นะคะจบ <laughs> ตรุษจีนต้องไหว้รถไหมพี่เป็นคนจีนหรือเปล่าล่ะคะ พี่เป็นคนจีนไหมแถวบ้านดิฉันก็ไหว้ฉันไม่ได้ห้ามเลยเนี่ยเดี๋ยวน้องดิฉันมันก็ไหว้ จะไม่ห้ามมันหรอกป้าดิฉันก็ไหว้มีเชื้อจีนแต่ไหว้ที่ดิฉันได้กินดิฉันบอกแล้วถ้าใครไหว้เจ้าดิฉันไม่ห้ามไหว้เลยแต่กูขอกินด้วยนะ <laughs> ไม่เสียหายไหว้ไปสิ อ่ะเหลือแล้วก็ยังได้กินอ่ะอย่างน้อยมันก็ได้กินนะ ใช่ไหม ไหว้รถไหว้เจ้าที่ไหว้บรรพบุรุษอ่ะยังไงมันได้กินนะ ถ้าไปไหว้อย่างอื่นนะมันอาจจะไม่ได้กิน แต่ถ้าไหว้รถไหว้อะไรอยู่บ้านน่ะเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวลาเสร็จก็ได้กิน <laughs> ดิฉันไม่ห้ามหรอกเพราะดิฉันรู้ว่าเดี๋ยวได้กิน <laughs> ไม่เสียหายไหว้ไปเถอะไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวได้กิน ไม่ได้เอาไปไหนนี่ไหว้อยู่บ้าน <laughs> ใช่ปะล่ะ แต่ถ้าไปเต้นไปไหว้อะไรแล้วแบบที่เราไม่ได้กินอ่ะไม่เอา ไม่ไหว้ดิฉันไม่ไหว้ค่ะ ถามแม่ดิฉันสิดิฉันไหว้อะไรบ้างล่ะ
จึงไม่มี
<laughs> ไม่ไหว้ ไม่ไหว้ค่ะ ไหว้ทำไมรถก็ตัวเองซื้อจะให้ดิฉันมานั่งไหว้รถดิฉันเห็นนะข่าวใครดูบ้างคนแชร์เยอะมากเลยมันออกรถป้ายแดงมาแล้วมันก็ไปชนเสา ไอ้อะไรนะไอ้ดอกไอ้เนี่ย ดอกกล้วยไม้ยังติดอยู่หน้ารถมันอยู่เลย แล้วคนก็ไปคอมเมนต์ว่า แม่ย่านางบอกกูยังไม่ทันขึ้นเลย <laughs> มึงรีบออกรถอ่ะกูยังไม่ทันขึ้นเลย <laughs> ไปชนเสาเสานี้ไม่ว่างเนี่ยคนมาคอมเมนต์
การช่วยเหลือ
เพิ่งออกจากรถอ่ะเพิ่งออกจากโชว์รูมอ่ะ
สามารถนำออกสู่อากาศ
ชน <laughs> ไม่อยากไป